โอ้ยดูนะคะ มีเด็กหนีหมาขึ้นบนโต๊ะ ลงมาแม่ลงมา ลงมาแม่ลงมาแม่
แกงแล้วมันเด้งกลับ เขาจะแกงแล้ว ให้ได้ฟ้าไปก็ไป รอบ
สบายแล้วสบายแล้ว หายตื่นเต้นแล้วครับ
มันก็เหมือนไม่ มันก็เหมือนไม่ได้แจก แต่แจกแต่มันคือแจก
เรา
น้าหมุยก็เล่นเหมือนน้องก้าวนั่นแหละ
อยาก
ไม่เล่นนะแต่รั่ว
เล่นน้ำละอ่อนเลย อยากเล่นน้ำเล็กหน่อยเลย เออ อยากกินขนม ขอน่ะมันขอละอ่ะเอานี่ให้มันเอานี่ให้มันเก่า
อ้าวมันต้องแปะทับด้วย
อ่ะเอานี้ให้น้อง
ข้างในเป็นยา อันนี้เป็นแผ่น
โอ้ย
กันหลุด
อ่ะนั่งลงบอกมานั่งลง
อ๋อไม่น่าล่ะ
นั่งลง นั่งลง นั่งลง
เอออันนี้ก็ทิ้งตลอด
นั่งเอ๊ะ
ใช่ไหม
นั่ง
ทิ้งดิ
นั่งลง
ก็ตัวอย่าง
มันเป็นพลาสเตอร์
บอกนั่ง
ก็ตัวอย่างมัน
ข้าวนั่งลงนั่งลงนั่ง นั่งสินั่งก่อน
โอ้ย
นั่ง นั่ง
น้องก้าวนั่งลงไปเลย
น้องก้าวนั่งให้หมายืน
นั่ง
เออนั่นแหละ หนูไม่ต้องหนีน้อง น้องไม่ทำอะไรหรอก
เอาถ้าผลักมันก็จะยิ่งตามนะ
อยากเล่นกับน้องแต่กลัว
ไม่กินละ มันไม่ใช่กินที่อยากได้เว้ย
กัดสิ
เจ็บเขียวอยู่แม่สิกัดจังใดวะเจ็บเขียวแม่
น้องหักครึ่งดิหักแล้วก็ใส่มือให้น้อง
<laughs>
เนี่ยป้าหอมน่ากินมากเลยอะ นี่ เอากินเฉยแม่ให้ไม่กินเอา อ่ะ น้องข้าวให้กินเฉย กินหมดด้วยอ่ะนั่นไงเคี้ยวใหญ่เลยน่ะ
อร่อย
นั่น
เอ้ย
เอาอีกไหม ไอ้น้องออกมาอีกแล้วนะทำยังไงทำยังไงให้น้องกินนมเทนม
เอาดิ เทนมดิเทนมไหมดิ
เทดิทำท่าเทดิ
<laughs> เออโดนหลอก <laughs> เออ มันอันเดียวกันแท้บ่วะนี่
ดูกินเยอะแล้วเนี่ย ห้องยาย น้องไม่เชื่อแล้ว
<laughs> อย่ามาหาตัว แต่ก็โดนหลอกไปแล้วต้นข้าว
หูพึ่งเลย นอนเถอะลูกไป นอนลงนอนลง
มันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้วมันไปแล้วเอา เฮ้ย มันไปแล้วมันไปแล้ววิ่งแล้ว โอ้ยผิวมาก ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอา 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 เฮ้ยเอ้ยเอ้ย ว้ายไม่กระโจนลูกไม่กระโจน ต้นก้าวต้องไล่มันอ่ะ ไปแล้วไปแล้ว หืม ที่เข้าบ้านไหม หืม คืออย่างเข้าไปเลย ไปแล้วครับไปแล้ว ฮึ เข้าทางไหนวะ เอ้าไอ้ลมเก่าหายไปใส่แล้ววะ ฮะ ฮะ <laughs> อ่ะโอเคป่ะแม่เปิดให้เข้า น้องนั่งลง นั่งลง เข้าบ้านนั่งลงครับ นั่งลงนั่งลงเข้าไหม เข้าบ้านนั่งลง เสียงอะไรปะ ยังไม่เข้าดีกว่าอ่ะนั่งลงใครจะเข้าบ้านนั่งลง เข้าไหม นั่งลง นั่งลง เข้าไหม เข้านั่งลง ยังไม่เข้า เข้าไหมสรุป เข้าบ้านนั่งลงฝนตกแล้ว นั่งลง นั่งลง นั่งลงโอเคเก่งครับ รอนะ ไป
เหนื่อยแล้วเหรอ
ผู้ใดมักหมาไซบีเรียนหล่อๆก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe โอ้ยง่วงง่วงง่วง กด Subscribe ช่องต้นข้าวหมาด็อกแด็กนำเด้อครับ